สวัสดียามเย็นๆครับเพื่อนๆ อยู่ทุ่งนาครับ <laughs> โอ้ย อยู่บ้านนอกไม่รู้จะถ่ายตรงไหนก็ถ่ายแต่ทุ่งนาแล้วเนาะ <laughs> เขียวไหมครับ ข้าวโดนน้ำนะครับ เขียวปี กำลังเขียวขึ้นเรื่อยๆครับเพื่อนๆ เราก็ ขังน้ำไว้นะครับ อันนี้เป็นน้ำฝนนะตกจากฟ้านะครับ ผมก็ทำการ ขังไว้ในแปลงนานะครับ เราแปลงนี้จะ ไม่รับน้ำจากแปลงอื่นนะครับบางทีจะมีสารปนเปื้อนเข้ามานะครับ พยายามใช้ บริหารการจัดการน้ำนะครับ ส่วนแปลงอื่นก็ ทำการขุดคลองนะครับผลักออกเลยนะครับ เพราะแปลงด้านบน เขาก็ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ <laughs> เรา พยายามมองเรื่องความปลอดภัยกับตัวเอง ไม่ให้สารปนเปื้อนเข้ามาในแปลงนะครับ ตอนเย็นก็มาสำรวจคลองครับ เพื่อนดูคลอง ครับ น้ำก็ยังไหลอยู่นะครับ ก็โอเคนะครับ ไม่ไหล มันจะไหลลงที่ต่ำนะครับ ไปหาแปลงที่ใต้นะครับ ก็ไหลลงสู่บึงนะครับ ข้างหลังผมเป็นป่าดั้งเดิมนะครับ เนื้อที่ แปลงนี้ เป็นมูลแม่ยายนะครับ <laughs> เกือบ9 ไร่8 ไร่กว่านะครับ น่าจะเป็นป่าประมาณ4 ไร่กว่า ก็คงจะรักษาสภาพป่าไว้นะครับ ก็จะตัดสางไม้ที่ไม่มีประโยชน์ออกนะครับ แล้วก็เอา ไม้เศรษฐกิจพวกยางนาพวก พยุงพวกสักเข้าไปปลูกแทนนะครับ เพื่อเป็นบำนาญชีวิตให้ รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับเขาจะได้มี ไม้ดีๆไว้ใช้นะครับ ส่วนผมก็ เอามาปลูก ตรงคูบ้างนะครับ อันนี้ต้นแดงต้นยางนาครับเพื่อนๆปลูกเมื่อปีที่แล้ว ส่วนต้นนี้เป็นต้นแดงนะครับ ระยะเม็ดเลย <laughs> เอาอย่างทีนะครับ ต้นไหน ปลูกทีเพื่อเลือก คัดนางงามนะฮะ ต้นไหนสวยก็คงไว้นะครับ ต้นไหนไม่สวยก็ตัดมาเป็นฟืนแล้วกันนะครับ อยู่บ้านนอกก็มี ชีวิตประมาณเท่านี้แหละครับ <laughs> ดูไร่ดูนานะครับ ตอนนี้ก็เรื่องนาก็เรียบร้อยแล้วคอยดูน้ำอย่างเดียวนะครับ ไม่มีอะไรผลักน้ำออก นะครับ ถ้าน้ำเกินฝนตกก็ผลักออก ตอนนี้ฝนไม่ตกมา3 วันแล้วครับ เผื่อใครๆจะ คิดถึงบ้านนะครับ คนอยู่ไกลอยู่เมืองกรุง มุ่งหาแต่เงินแต่ทองนะครับ มีเยอะแล้วก็ขนกลับมาบ้านเฮาเนาะ <laughs> หาอยู่หากินทั้งบ้านก็พอได้กินอยู่ดอก หาไว้เท่าไหร่มันก็ไม่พอหรอก <laughs> มาสร้าง ถิ่นฐานบ้านเรานะครับ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับ เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ ครับ สวัสดีครับผม